นับถอยหลังโครงการ SME ปิดลงทะเบียนรอบ 2 วันที่ 20 ธันวาคม 2564 กระทรวงแรงงานชวนสถานประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางลงทะเบียนร่วมโครงการช่วย SME รอบ 2 ภายในวันที่ 20 ธันวาคม 2564 หากไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th เจ้าหน้าที่ยินดีให้บริการณสำนักงานจัดหางานนายสุชาติ ชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานได้เปิดให้นายจ้างสถานประกอบการภาคเอกชนขนาดเล็กขนาดกลางลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME รอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ขณะนี้ใกล้สิ้นสุดระยะเวลาแล้วหากสถานประกอบการใดประสงค์รับเงินอุดหนุนตามโครงการจากรัฐขอให้เร่งลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th ภายในกำหนดหรือหากไม่สามารถดำเนินการด้วยตนเองได้ให้นำเอกสารที่เกี่ยวข้องติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานประกอบการเพื่อมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในเดือนธันวาคม 2564 และเดือนมกราคม 2565 ในอัตรา 3,000 บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย 1 คนโดยมีเงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเช่นเดียวกับนายจ้างที่ลงทะเบียนรอบแรกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานมีความห่วงใยสถานประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานดูแลให้สถานประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างครอบคลุมและทั่วถึงที่สุดขอฝากถึงนายจ้างที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนร่วมโครงการมาลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อประโยชน์ของท่านหากท่านติดปัญหาการใช้งานระบบเจ้าหน้าที่ของเรายินดีช่วยดำเนินการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2564 มีสถานประกอบการลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME รอบที่ 2 จำนวน 14,829 แห่งมีลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน 118,087 คนสำหรับนายจ้างสถานประกอบการที่ไม่สามารถลงทะเบียนร่วมโครงการผ่านระบบด้วยตนเองสามารถนำเอกสารซึ่งประกอบด้วยหนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์30 บาทสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารกรณีใช้บัญชีกระแสรายวันให้ใช้สมุดหน้าเช็คที่มีชื่อนายจ้างและเลขบัญชีและสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลหรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนายจ้างบุคคลธรรมดาโดยลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ หลังจากสมัครร่วมโครงการแล้ว จะต้องสมัครใช้งานระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคม และนำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคม ภายในวันที่ 15 ของเดือน เพื่อมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนในเดือนดังกล่าว ทั้งนี้นายจ้างสถานประกอบการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 หรือติดต่อด้วยตนเองได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1 ถึง 10